โอเค สวัสดีน้องๆเด็กๆและผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำหุ่นยนต์แปลงร่าง ใช้ชื่อว่า Strength God เป็นหุ่นยนต์แปลงร่างรถก่อสร้างนะ คือด้านหลังนี้ก็จะมีคู่มือการแปลงร่างนะครับ คือแต่ละแบบนะ แต่ผมดูแล้วค่อนข้างจะซับซ้อนนะเนี่ย ชุดนี้มีมาให้ทั้งหมด สี่ แบบนะครับ แบบ A แบบ B แบบ C แล้วก็แบบ D นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าชุดนี้รวมร่างกันได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องขอลองดูก่อน มีทั้งรถยกรถไถรถเครนด้วยนะ เดี๋ยวงั้นมาดูกันทีละแบบนะครับว่าเป็นยังไงนะ งั้นมาเริ่มแบบแรกกันเลยนะครับ แบบแรกนี่ก็จะเป็นแบบ A นะ เป็นแบบรถอาไถดิน ชุดนี้มาให้ต่างกว่าใครเพื่อนหน่อยก็ตรงที่ว่ามันมีหุ่นเล็กๆมาให้ด้วย ซึ่งหุ่นเล็กๆนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็น คือเขาเอาไว้มาทำอะไรนะ นะเปลี่ยนร่างเป็นปืนได้ไหมก็ไม่ได้เออมันพับได้แค่นี้เอง คือผมไม่แน่ใจว่าเขาให้มาทำไมนะ ซึ่งหุ่นตัวนี้แต่ว่ามันตั้งยากอยู่เหมือนกันอ่ะ มาดูรถไถกันบ้างดีกว่า คืออย่างแรกเลยเราก็ต้องถอดตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ ถอดออกนะ แล้วก็แยกตรงส่วนนี้ออกมาครับนี่ แยกตรงส่วนนี้ออกมา ดันขึ้นมาครับนี่ ถอดตรงนี้ออกมาด้วย ถอดตรงนี้เราออกมาด้วยครับ ขึ้นมานะ ตรงนี้เราแยกออกมาได้นะครับ แยกออกมานะ อืม พับลงมาเลย หมุน แล้วก็ดึงตรงนี้ออกมา คือดึงตรงนี้ลุกขึ้นมานะครับ จะกลายเป็นเข่านะ นะ คือตรงนี้จะกลายเป็นเข่า อย่าสับสนนะครับ อ่า ส่วนตรงกันข้ามนี้จะกลายเป็นเท้าแทน อืม ตรงนี้จะกลายเป็นเท้าแทน อ่า แล้วตรงนี้เราก็ดึงออกมาได้นะครับ ยกขึ้นมาตั้งเลยนะ อืม ตรงนี้ก็ดึงออกมาครับ ยกขึ้นมาตั้งเลยนะ สุดท้ายแล้วเราก็เอาตรงส่วนนี้ครับ ไปติดกับส่วนส่วนมือนะ ข้างไหนเราก็ได้ครับ เหมือนกันนะ ซึ่งมันจะเอาไว้ทำเป็นอาวุธ คือผมดูตามแบบแล้วนะ คือตรงส่วนนี้อ่าคือหุ่นยนต์มันจะสามารถงอข้อศอกได้ แต่ชุดนี้มันงอข้อศอกไม่ได้นะอ่า แล้วมีดีหน่อยก็ตรงที่ว่าตรงตรงหน้าอกนี้ถ้าเราดึงลงมาปุ๊บ กดหัวลงมาปุ๊บ มันจะขึ้นมาเป็นหัวใหญ่ได้ครับ ซึ่งชุดนี้น่าจะเอาไว้รวมร่างกันได้นะ แต่ว่า ผมดูแล้วมันงงๆนะ คือทำไม่เป็นน่ะ ชุดนี้ก็เลยขอผ่านนะ ในการรวมร่าง อ่า อ่ะ พับกลับมาเหมือนเดิมดีกว่า ครับ ชุดนี้ตั้งยากนะ เพราะว่าเท้ามันเล็ก เอียงๆด้วย อ่ะ เวลาพับกลับร่างแล้วเป็นหุ่นเราก็ถอด ถอดตรงอ่าส่วนที่เป็นอาวุธออกก่อน โอ้แน่น เดี๋ยว อ่า ตรงนี้แน่นนิดนึง เออ คืออย่างแรกเลยเราก็หมุนเท้าลงมาครับ นี่หมุนเท้านะ พับเก็บเข่าเข้าไปครับ อืม หมุนขึ้นมาตรงนี้ คือตรงนี้อาจจะงงๆสักเล็กน้อยนะ คือสำหรับเด็กๆหน่อย อ่าครับ ประกบให้ติดเลยนะ อ่า เข่าชิดกัน เท้านี้เราก็ อ่า เก็บเข้าไปนะครับ ล็อกเข้าไปเลยนะ ตรงส่วนที่เป็นล้อแขน แขนนี้เราก็กดนะครับนี่ จะมีข้อนะ กดลงไปเลยครับ อืม ทำสองข้างนะ อ่า ตรงส่วนนี้ดันลงมาเลยครับ อันข้างนี้ก็ทำเหมือนกันนะ ดันลงมาเลย แล้วก็เอามาประกบครับ จะมีข้อเล็กๆนะ สองข้อ อืม สุดท้ายแล้วก็เอาตรงส่วนนี้นะครับ ปิดไว้ตรงส่วนนี้นะ นี่ไง ตรงส่วนที่เราถอดออกมาเหมือนเดิมครับ แปะ กลับมาเป็นรถไถดินเหมือนเดิมแล้ว อ่า อ่ะ เดี๋ยวงั้นมาดูแบบที่สองกันดีกว่าครับ คราวนี้มาดูหุ่นแบบที่สองกันบ้างนะครับ หุ่นแบบที่สองนี่ก็จะเป็นแบบ บี นะ รถดำ รถขนอิฐขนทรายนั่นแหละครับ มาคันใหญ่ประมาณเท่าฝ่ามือผู้ใหญ่นะทั้งชุดนี้ ถ้าคิดอยากจะเปลี่ยนร่างเป็นหุ่นเราก็ต้องถอดตรงกระบะ ออกก่อนนะครับเนี่ย อ่าตรงมือนี้เราก็ต้องดันขึ้นมาก่อนนะคือให้ง่ายต่อการหมุนไหลออกมานะครับ คือเราก็หมุนไหลเราออกมานะคือให้เห็นล้อรถนะครับแล้วก็ดันแขนลงมาเหมือนเดิม ขานี้ก็แยกออกมา เท้านี้ก็แบขึ้นมาครับพับตั้งเป็นเท้าได้ อ่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องดึงหัวขึ้นมานะมันมันจะมีหัวเล็กๆนะครับดึงหัวขึ้นมานะยังไงครับ อ่าตรงนี้เราถอดออกมาได้นะ ถอดออกมาได้แล้วก็หมุนกลับลงมาได้โอ้ยขาหลุด ชุดนี้ข้อต่อต่างๆค่อนข้างบอบบางนะ สุดท้ายแล้วก็เอาตรงกระบะนะครับ ใส่ไว้ตรงแกนหมุนรอบองศาอยู่ด้านหลังได้นะยังไงครับมันใส่ได้นะ หรือหมุนตั้งขึ้นมาได้นะแต่มันดูไม่ค่อยสวยนะคือให้หมุนลงมาดีกว่าแล้วก็อา อาจัดให้มันดูแบบเข้ารูปเข้าร่างดีกว่านะครับยังไง จะได้ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ ตั้งได้อยู่นะครับชุดนี้ตั้งได้อยู่เพราะว่าอ่า คือเท้ามันใหญ่ดีอะนะ คือแล้วเวลาเปลี่ยนร่างกลับเป็นหุ่นเราก็ดึงดึงกระบะออกก่อนนะครับดึงกระบะออกก่อนนะเท้าก็พับเข้าไปครับ เท้าก็แบลงมานะแล้วตรงนี้เราก็ถอดออกมาหมุนขึ้นมาแล้วก็กดกลับตรงหน้าอกเหมือนเดิม แขน พับขึ้นมาครับ หมุนบิดพับเป็นไหล่อ่าหมุนอ่าหมุนไหล่พับกลับเข้าไปครับอืม แล้วก็แขนตั้งลงมาครับ บิดตรงส่วนนี้เหมือนเดิม อ่าเดี๋ยวนะมันไม่ตรงอ่าได้ สุดท้ายก็กดหัวลงไปครับอืมแล้วก็เอากระบะ ใส่เข้าไปนะตรงกลางเลยนะครับตรงกลางสะดือหุ่นเลยนะ ตรงสีดำๆนะครับนี่ไง กลับมาเป็นรถดับเหมือนเดิมแล้ว ก็ชุดนี้ยากพอประมาณอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูหุ่นแบบที่สามกันดีกว่าครับ คราวนี้ก็มาถึงแบบที่สามกันแล้วนะครับแบบที่สามนี่ก็จะเป็นแบบ C นะ แบบรถเครน รถเครนรถยก ถ้าเราดึงออกมาแล้วตรงส่วนนี้มันรู้สึกว่าหลุดก็ใช่เลยนะนะครับเพราะว่าเขาใส่ไม่ตรงนะคือเราก็ต้องใส่ตรงกลางนะครับยังไงมันเขาต่อกลมๆนะ เสร็จแล้ว ยกได้นะยกได้หมุนได้ อ่าคือประมาณอ่าร้อยแปดสิบองศา คือเวลาเปลี่ยนร่างนี่ก็ดึงออกมานะครับเหมือนแบบ B เดะเลยนะเหมือนแบบที่สองเดะเลยครับ แขนก็ตั้งขึ้นมาครับหมุนไหล่ออกมาให้เห็นล้อ ตั้งลงมาเหมือนเดิมครับ แยกขาพับเท้าขึ้นมาครับอืม แล้วหัวนี้เราก็ดึงขึ้นมานะ ดึงขึ้นมาครับ สุดท้ายตรงแกนอ่าตรงแกนที่หมุนได้รอบองศานี่นี่ครับนี่ ก็เอาอ่าห้องที่นั่งของคนขับไปต่อเข้าไปได้นะ อืม มันจะยาวขึ้นมาเลยอุ๊หลุม ตรงนี้หลวมๆนะ อ่า แต่ปกติอ่าผมว่าควรจะให้พับลงมาดีกว่านะแล้วมันจะดูเหมือนกว่านี่ไง อ่า เป็นรถเครน มันก็ตั้งได้นะแต่ตั้งเอียงๆสักนิดนึงเพราะว่าเท้ามันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ชุดนี้รวมร่างกันไม่ได้หรอกเพราะว่าผมดูแล้วมันไม่มีจุดไหนที่ว่ามันให้เชื่อมรวมร่างกันเลยนะ อ่าแต่ดูจากหุ่นตัวแรกมันเห็นหุ่น มันเห็นหัวใหญ่อะนะ ครับเวลาเปลี่ยนร่างกลับมาก็เหมือนเดิมนะ ประกบเท้าเข้าไป แบแบออกเหมือนเดิมแล้วก็แขนก็ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมานะ อ่าหมุนไหล่ กลับมาให้เป็นล้ออ่าตรงนี้อาจจะติดติดนิดนึง ดันแขนลงมาครับปิดลงมาเหมือนเดิมนะ สุดท้ายก็กดหัวลงไปครับอืมกดหัวลงไปแล้วก็เอาตัวนี้ติดไว้ตรงกลางนะครับสีดำๆนะตรงกลางสะดือหุ่นนี่ครับ เสร็จแล้วจะได้กลับมาเป็นรถเครนเหมือนเดิม คือล้อฝืดนะแล้วมันวิ่งไม่ได้หรอก เพราะว่าชุดนี้ เน้นการเปลี่ยนร่างอย่างเดียว อ่ะมาดูแบบสุดท้ายกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง และแล้วก็มาถึงหุ่นสุดท้ายแล้วนะครับหุ่นสุดท้ายนี่ก็จะเป็นหุ่นรถแมคโครตักดินนะ มาเป็นแบบคันสีเขียว แต่ก็ใครเพื่อนเลย ชุดนี้มาก็ขยับได้นะครับนี่ไงขยับได้แต่ขยับได้แค่นี้เอง คือส่วนใหญ่จะเน้นแปลงร่างเป็นหุ่นมากกว่า ชุดนี้ก็จะแปลงร่างเหมือนกับแบบ B และแบบ C นะถอดตรงกลางออกครับอืม แขนนะยกขึ้นมานะคือยกขึ้นมาแล้วก็หมุนไหล่กลางออกมาให้เห็นล้อครับอืม แขนก็ตั้งลงมาเหมือนเดิม เท้าก็แยกออกมาครับ อืม เท้าก็ตั้งขึ้นมานะ สุดท้ายก็เอาหัวงัดขึ้นมานะครับ อืม ถ้าใครมีเล็บก็สบายนะ ชุดนี้ ตรงด้านหลังนี่จะมีแกนนะครับ แกนหมุนได้รอบทิศทางนะ คือระวังอย่าให้น็อต อ่า แกนน็อตหักนะครับ ไม่งั้น อ่า หมดเลยนะเนี่ยชุดนี้ อันนี้ก็เอาต่อไว้เหมือนกันนะครับ ตำแหน่งเดียวกันเลย ทำเหมือนกันเป๊ะ แบบ B และแบบ C เสร็จแล้วจะได้เป็นหุ่น ก็ตั้งยากสักนิดนึงนะ แต่ว่ามันก็ตั้งได้อยู่นะ ชุดนี้ ชุดนี้รวมร่างกันไม่ได้นะ แล้วเพราะว่าผมดูแล้ว คือมันไม่มีอ่าส่วนไหนที่มันแบบเชื่อมต่อหรือว่า อ่าเป็นส่วนยึดให้มันรวมร่างกันได้เลย พับแขนขึ้นมา ดันไหล่กลับเข้าไปครับ อืม แล้วก็ตั้งแขนลงมา แล้วก็กดหัวเข้าไป อืม แล้วก็เอาตรงส่วนนี้ติดไว้ตรงกลางหุ่นนะครับ ตรงสะดือหุ่นนะ เสร็จแล้วจะได้กลับมาเป็นรถแมคโครเหมือนเดิม ชุดนี้รวมร่างกันไม่ได้เลย ผมงงๆอยู่เหมือนกันนะ แต่แต่ไม่น่าจะรวมร่างกันได้ อ่ะ มาดูรวมๆกันดีกว่าครับ ครับก็ได้อย่างที่ให้ชมกันไปแล้วนะ ชุดนี้สามารถเปลี่ยนร่างเป็นหุ่นได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ารวมร่างกันได้หรือเปล่านะ เพราะว่าผมดูจากคู่มือตามแบบด้านหลังแล้วมันแบบค่อนข้างจะยากนะ ผมดูแล้วยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องสักเท่าไหร่ ถึงแม้จะเป็นคู่มือภาษาไทยแล้วก็เถอะนะ แต่ผมดูแล้วมันก็ยังยากอยู่ หาซื้อได้ตามร้านขายของเล่นนะครับ ชุดนี้นะ ไปหาดูกันได้ คลิปหน้า กลับมาเจอกันใหม่อีกนะครับ